โอเคเดี๋ยวไปตีปลาช่อนกัน จะไปชนนะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปดู แป๊บนึง ลืมไปกดช่องนุกขนุนด้วยแล้วกันนี่ ไปเดี๋ยวไปติดตามชมกัน เห็นนะ เห็นใช่ปะ โอเคถึงหมายแล้วทุกคน ไปดูกัน ถึงหมายแล้ว หมาก็เห่าไม่เลิกเลย โอ้ย นี่เยอะจริงๆเลย ก็ปลาเพิ่งเข้าบ้านไปนะครับ ถึงหมายแล้วทุกคน เห็นปะ ครับ ซูมเลยดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องตีเนาะ โอ้ย สิ่งก็ติดสวะเลยอะไรวะ ต้องถามนะครับว่าใช้เอฟเฟกต์อะไร ไม่ใช้ครับทำกล้องเอง นะครับพี่น้องประชาชน โอ้ย โอ้ยติดขยะเยอะเกิน ทำไมมันติดขยะอย่างนี้วะ เออ ติดไม่เคยติดขยะนะ ซูมไม่ได้ครับ โอ้ติดก้านผักบุ้งมาด้วยไอ้เหี้ย ไปครับคำหยาบครับผม โอเคแคปชั่นไว้เฉยเลย เจ็ดโก้ ได้ตัวเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ ลองดูครับ วันนี้มาสายครับ แม่กล้องจะร่วงโอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โทษครับคำหยาบ อะไรที่เป็นคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับผม นี่ปลาไม่กัดเลยวะ แปลกๆ ปลาไม่ปลาไม่กัดครับมีคนมาลงกระขายครับหลายวันละ กระขายยังอยู่เลย ปลาไม่ค่อยกัดครับต้องตีย้ำๆเนาะ ไม่ได้ซูมครับให้ดูดูกันเอาเองครับผม ใช้กล้องมือถือถ่ายเนาะ อืมไง แรงก็ไม่ได้เดี๋ยวกล้องตก มีไก่ท่านผู้ชมเห็นสักทีดิ ลงเฟซนะโอ้ย นุกแม่งเซียนปลาจริงลงเฟซอ่ะ ลงเฟซนะนุกเซียนปลาจริง นี่ปลาไม่กัดจะให้เอากลับบ้าน นะวันนี้ สูงสักนิดหนึ่ง กัดสักทีว่า ให้ท่านผู้ชมเห็น เมื่อกี้ป้าปาออกมาถามด้วย แม่ทำไร แม่ก็ นอนเล่นแต่เฟซบุ๊กโอ้ ทุกวัน ด่าทุกวัน ไม่รู้จะด่าผมทำไมอย่างครับก็ไม่เข้าใจ แม่ผมเป็นคนใจดีครับชอบด่า อุ้ย อุ้ย ลุกซูมลุกซูม โอ้ยไง โอ้นั่นไง โอ้พระเจ้า นี่มันสวรรค์ของเราชัดๆมาติ๊กต็อก เราดู YouTube มากเกินไปอยากทำตาม YouTube มั่งครับ ได้ทำตามมันนี้แหละ สวรรค์อุ้ย เว้ย ได้ยินไหมครับ ผมตกใจเลย โอ้ไม่อยู่แล้วไอสัตว์ ไปแล้ว โอ้ย เย้ โอ้ย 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 โอเคครับ คลิปนี้ครับปลาไม่กัดเลย พอเพียงเท่านี้แหละมาตีแป๊บเดียวก็จบเลย ปลาอยู่ในบ้านนู่น เดี๋ยวไว้คราวหลังเนาะเมื่อกี้ ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวกลับไปกัน กลับกันดีกว่าครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ